มรรค คือหนทางหรือข้อปฏิบัติที่นำไปสู่ความดับทุกข์นิโรธ เรียกอีกอย่างว่าทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ประกอบด้วยองค์ประกอบแปดประการ เป็นหนึ่งในอริยสัจสี่ เนื้อหา ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พระพุทธเจ้าตรัสว่าอริยมรรคมีองค์แปดหรือ อัสดางคิกมรรคนี้เป็นทางสายกลาง คือเป็นข้อปฏิบัติอันพอดีที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้น ตามวิภังคสูตร พระพุทธเจ้าทรงอธิบายรายละเอียดไว้ดังนี้ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ความเห็นที่ถูกต้อง หมายถึงความรู้ในอริยสัจสี่ หรือแนวคิดที่ถูกต้อง ความเห็นชอบตามทำนองคลองธรรม เช่นเห็นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ถือเป็นองค์แรกในมรรคมีองค์แปด อันเป็นแนวทางสู่การหลุดพ้นจากทุกข์ สอง สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ ความคิดที่ถูกต้อง หมายถึงความคิดในการออกจากกาม ความไม่พยาบาทและการไม่เบียดเบียน การดำริชอบหรือความนึกคิดในทางที่ถูกต้อง เป็นหนึ่งในมรรคแปดหรือมรรคมีองค์แปด สาม สัมมาวาจาการเจรจาชอบ วาจาที่ถูกต้อง หมายถึง การงดเว้นจากการพูดเท็จ งดเว้นจากการพูดส่อเสียด งดเว้นจากการพูดคำหยาบ งดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ สี่ สัมมากัมมันตการกระทำชอบ การปฏิบัติที่ถูกต้อง หมายถึงเจตนาละเว้นจากการฆ่า การเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ และการประพฤติผิดในกาม ห้า สัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพชอบ การหาเลี้ยงชีพที่ถูกต้อง หมายถึงเลี้ยงชีพชอบ การทำมาหากินด้วยอาชีพที่สุจริต การเว้นจากมิจฉาชีพ หก สัมมาวายามะความพยายามชอบ ความเพียรที่ถูกต้อง หมายถึงสัมมาประธานสี่คือ ความพยายามป้องกันอกุศลที่ยังไม่เกิด และอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วทำกุศลที่ยังไม่เกิด และดำรงรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้ว เจ็ด สัมมาสติความระลึกชอบ การมีสติที่ถูกต้อง หมายถึงสติปัฏฐานสี่ คือการมีสติกำหนดระลึกรู้อยู่เป็นนิจว่า กำลังทำอะไรอยู่ กำหนดรู้สภาวะที่เกิดขึ้นจริงในขณะปัจจุบัน ในสภาวะทั้งสี่ คือกายเวทนา จิตและธรรม ตามความจำกัดความแบบพระสูตร แปด สัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ การมีสมาธิที่ถูกต้อง หมายถึงฌานสี่ สมาธิชอบคือความตั้งใจมั่นโดยถูกทาง โดยการที่กุศลจิตมีอารมณ์เป็นอันเดียว ความตั้งมั่นแห่งกุศลจิตในอารมณ์อันใดอันหนึ่ง ไม่ฟุ้งซ่านเข้าถึงปฐมฌานทุติยฌาน ตติยฌานและจตุตฌาน ความที่จิตตั้งมั่นในฌานทั้งสี่นี้ ในจุลเวทัลสูตร พระพุทธเจ้าทรงจัดสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะและสัมมาอาชีวะ เข้าในศีลขันธ์ทรงจัดสัมมาวายามะ สัมมาสติและสัมมาสมาธิ ทรงจัดเข้าในสมาธิขันธ์ และทรงจัดสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะ เข้าในเป็นปัญญาขันธ์